ดนะครับผมนะห้ามเกินแล้วก็ห้าม ไม่ถึงนะครับผม <laughs> กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่ากับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นคาราวานหรือว่างานลื่นเริงนะครับผมได้ลงสอนไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าบินผ่านวงไฟแล้วก็หนุกหนานโยนสูงเนาะปฏิบัติการบิวบิวอาจจะยังไม่ได้ลงนะฮะแต่ว่ามันเล่นยากนะแต่ว่าก็จะลงให้แล้วกันเนาะคะแนนมันก็ได้น้อยนะครับกับด่านอ่างเปาหันษาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเราหนุกหนานโยนสูงเนี่ยถ้าเราเล่นเนี่ยนะครับมันจะได้แต้มประมาณ100นะครับถ้าเราเล่นแบบ แบบไม่พลาดเลยนะ100ถึง120คะแนนนะครับถ้าหากว่าเรากดคูณ2เนี่ย หนุกหนานโยนสูงเนี่ยจะได้ประมาณ150หรือ160กว่านิดๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็มันยังไม่ค่อยคุ้มเท่าบินผ่านวงไฟนะ บินผ่านวงไฟเนี่ยถ้าเราไม่กดคูณ2แล้วเล่นนะครับผ่านเลยนะก็จะได้ประมาณ350คะแนนนะครับหรือ300กว่านะครับประมาณนั้นแหละ ถ้าเรากดคูณ2เนี่ยได้กว่า ถ้าเรากดคูณ2ได้คะแนนประมาณ500กว่านะครับหรือว่า500เนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นบินผ่านวงไฟกันเนาะเพราะว่าน่าจะ ฮิตกันแล้วแหละนะครับตั้งแต่ ด่านมันมีคนสอนนะฮะไม่รู้แหละว่าใครสอนนะครับผม <laughs> โอเคเรายกองศาขึ้น65นะครับผม อ้าวแล้วทำไมไม่กดเร็วๆเราเสร็จแล้วนะครับให้เราเอาองศาเนี่ยลบกับลมนะด้านบนนะครับลมไปทางขวา3ก็ดึงขึ้น3นะ1 2 3อย่าลืมกดบินด้วยนะครับแล้วก็ยิง55นะ ปึ๊บ ห้ามพลาดนะครับผมนะห้ามเกินแล้วก็ห้าม ไม่ถึงนะครับผม <laughs> ทีนี้เราก็ต้องเดินนะครับกดบินก่อนนะแนะนำให้กดบินก่อนแล้วค่อยเดินนะครับส่วนใหญ่จะลืมกัน ยังไง SP มันก็จะเหลือนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งองศาไว้90ก่อนนะครับ แล้วก็ลบกับลมเนาะเราจะต้องบินไปทางซ้ายนะ ตรงนี้เราจะต้องเพิ่มอีก2นะครับ เพราะว่า ลมเนี่ยมันไปทางขวาไง3ใช่ไหมเราตั้งองศา90ดันองศาไป3แล้วก็ต้องเพิ่มอีก2นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะบินไปยังจุดยืนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มอีก2เป็น95พอดีเอ้าไม่รอดซะด้วย ผ่านไหมเนี่ย โอ้โหผ่านอยู่เว้ยนึกว่าไม่รอด นึกว่ามันไม่ข้ามวงไฟอ่ะเมื่อกี้ กดบินก่อนเสมอนะครับ ตั้งองศาไว้90เนาะ ตรงนี้ลมมันไปทางซ้ายอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ ลบองศากลับแล้วก็ปล่อยมันนะ ใช้ลมเป็นตัวผลักดันเราไปเอง โหชอบยิงเลยว่ะชิบหาย คือชอบยิงเลยเป็น56อะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าลมมาแรงๆเนี่ยอาจจะพลาดได้นะ ตรงนี้ก็ ปล่อยให้ลมพาเราไปเองก็ได้นะครับ ฟืบฟ้าบชิบหายแล้วยิง94เอ้ยไม่ใช่ยิง54โอ้ย สุดยอด สอนไปด้วยเล่นไปด้วยนี่มันคิดยากจริงๆเลยนะครับ เนี่ยเหมือนเดิมทีนี้เนี่ยเห็นป่ะลงไปทางซ้าย เราก็เพิ่มอีกหนึ่งก็พอเห็นไหมเพิ่มอีกหนึ่งแล้วยิงแรงนิดนึงก็ได้นะ step ผมมันเยอะนะมันไม่ได้ตายตัวนะครับบอกเลยว่า เนี่ยยังไงก็ได้อะคือทำยังไงก็ได้ให้มันข้ามมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งโดยที่บินข้ามวงไฟอ่ะ นะครับแต่ว่ามันก็ต้องลบลมเหมือนยิงมุม90เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะลืมกดบินกันนะ ว้าวเลยนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ยลมมาทางซ้ายเราก็ดึงองศาขึ้น3แล้วก็เพิ่มอีก2เพื่อที่ เราเนี่ยจะบินไปยังจุดยืนนะครับ ปั๊บโอ้โหอย่างเป๊ะ พลาดซะนอนะครับ <laughs> มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างแหละนะครับคนเรามันไม่ได้เก่งเสมอไปนะ ถ้าพลาดก็จบคลิปเลยแล้วกัน ถือว่าได้มาสอนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็4นะครับ เห็นไหมดึงองศาตามลงไป2แล้วก็เพิ่มอีก2ใช่ไหม นะครับเพื่อที่จะบินไปยังจุดยืนนั่นเองนะครับ ชวบชวบ ถ้าผ่านรอบที่10ไปได้นี่ถ้าเราตายเนี่ย ก็จะได้แต้ม100กว่าเลยนะ ตรงนี้ก็ยิงแรงนิดนึง ว้ายแรงเกินเพราะว่าลมมันมีเศษ3ไงโอ้โหแต่ก็พอดีอะครับ ป๊าดคนอะไรมันเก่งขนาดนี้เนี่ย โอ้ย พูดซะคนอื่นเขาไม่เก่งนะครับคนที่เล่นเป็นเยอะแยะก็มีแหม่ อ่ะอันนี้เราดึงลมมา2นะครับ ไม่รู้แหละนะครับเพราะว่า ลมมันมีเศษอะผมไม่รู้ผมจะคิดยังไงนะก็คิดเอาตามที่ตัวเองชอบเลยแล้วกัน เพื่อนๆลอง ดูเป็นตัวคือดูไปเหอะนะครับดูแบบดูนั่นน่ะดู เดี๋ยวนะคิดก่อน <laughs> อันนี้คิดไม่ทันไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าลมโคตรเยอะ โอ้โหแม่เจ้าได้เฉย อ่ะประมาณนี้เห็นไหมครับลมไปทางขวา 1.9 นับเป็น2ไปเลย เราก็ดึงองศาตามลมไป2แล้วก็ดึงอีก2เพราะว่าเราจะบินไปอีกฝั่งหนึ่งจูว้าวยู โอ้โหบ้าไปแล้วกูโอ้โห ลืมไปว่ามันต้องเล่น15รอบนะครับด่านนี้เยอะกว่ามุม90หน่อยหนึ่งเนาะเยอะกว่าหนุกหนานโยนสูงไป5รอบ ตรงนี้ก็ไม่ทำอะไรเลยนะ ว้ายตายแล้วไม่ถึงโอ้โหถึงว่ะโอ้โหแต่ตาย โอ้โห ซีเรียสแต่170คะแนนนะครับ ผมว่าแล้วผมพูดไปด้วยคิดไปด้วยมันก็จะมี คือเมื่อกี้อะไรวะมันพลาด ผม ทำอะไรว่าเมื่อกี้ยิงไม่ถึง55ป่ะมันเลยไม่เข้าวงไฟเรื่องมันยังไงฮะ โอ้โห โอเคนะครับผมนะอย่างน้อยก็ได้มาเล่นให้เพื่อนๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องไปใจนิ่งหน่อยแล้วต้องไปเก็บแต้มก่อนนะไม่ได้นะครับเราต้องใช้สมาธินิดนึง เนี่ยนะครับมีตั๋ว11เดี๋ยวจะต้องเก็บแต้มเอาของสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยเพิ่งเล่นไปตาแรกเลยนะครับ174คะแนนถ้าเราเล่น ด่านเนี่ยหนุ่มหนานยงสูงเนี่ยเผลอๆตายถ้าเกิดเล่นไม่ครบแล้วตายเนี่ยก็ได้คะแนนไม่ถึง170เลยนะได้ประมาณ80ถึง60หรือ50คะแนนหรือ40คะแนนก็เป็นได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่ผ่านนะโอเคเดี๋ยวผมจะแยกคลิปแล้วก็มาลงให้อีกทีนึงนะครับ <laughs> เนี่ยบอกแล้วนะครับคนเรามันมีพลาดนะครับมีโอ้โหมันไม่มีใครเก่งเสมอไปหรอกถ้าจะเก่งเนี่ยมันต้องใช้สมาธินั่งเล่นคนเดียวดีๆนะครับผมนะ อะไรมารบกวนไม่ได้นะครับจะลืมลมเลยนะ ถ้าลมมาเยอะๆนี่ยิ่งแย่นะครับผมก็ลองหรือว่าผมอาจจะเดินไม่มิดขอบก็ได้นะครับมันก็อาจจะมีบางทีบางอะไรก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆต้องไปสังเกตตัวเองด้วยนะครับห้ามลืมกดบินแล้วก็เดินให้ชิดขอบให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ลบลมให้ถูกนะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ